ก่อนจะไปรับฟังคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนของช่องเราด้วยนะคะ เปิดอาถรรพ์ถ้ำลิเจีย ชาวบ้านชี้ ใครเข้าไป ไม่บ้าก็ตาย เผย หมอญี่ปุ่นล่าสมบัติ หายตัวปริศนา หากย้อนกลับไปเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลายคนคงจำได้ ตอนนั้นมีข่าวดังเกิดขึ้น โดยเป็นเรื่องของขุดหาสมบัติที่ถ้ำลิเจีย จังหวัดกาญจนบุรี โดยอ้างว่านักสำรวจทั้งชาวไทยและญี่ปุ่น ต่างมุ่งหน้าเข้าขุดหาทองคำนับพันตัน และธนบัตรจำนวนมหาศาลที่ซุกซ่อนโดยทหารญี่ปุ่นหลังแพ้สงครามโลกครั้งที่สองนั้น ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าเมื่อสิบปีที่ผ่านมามีทหารแพทย์ชาวญี่ปุ่นอายุประมาณเจ็ดสิบปีเดินทางมาขออาศัยนอนที่บ้านของตนหนึ่งคืนโดยพกเครื่องสนามอาหารค้อนและตะปูตอกหินสำหรับเดินทางเข้าป่าพกติดตัวมาด้วย กระทั่งรุ่งเช้าชายชาวญี่ปุ่นได้ให้พ่อของตนช่วยพาเดินเข้าป่าข้ามไปยังบริเวณหลังเขาลิเจียแต่ไม่ได้บอกว่าจะไปทำอะไรโดยใช้เวลาหนึ่งวันในการเดินเท้าจากบ้านไปถึงบริเวณหลังเขาก่อนจะตั้งแคมป์นอนบนเขาหนึ่งคืน แต่พอรุ่งเช้าตื่นมาก็ไม่พบชายชาวญี่ปุ่นคนดังกล่าวแล้วในตอนแรกคิดว่าชายชาวญี่ปุ่นก็คงจะเดินกลับมาจนเวลาผ่านกระทั่งเที่ยงวันชายชาวญี่ปุ่นก็ไม่เดินกลับมาจึงคาดว่าเจ้าตัวน่าจะทิ้งตนและพ่อก่อนกลับออกไปคนเดียวส่วนตัวเชื่อว่าชายชาวญี่ปุ่นน่าจะมาหาสมบัติของทหารญี่ปุ่นที่ถูกซุกซ่อนไว้ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ตั้งแต่โตมาจนถึงปัจจุบันมักเห็นคนเข้าไปขุดค้นหาสมบัติแต่ต้องเจอเรื่องอาถรรพ์กันทุกรายเช่นนักล่าสมบัติหกคนที่เข้าไปขุดหาสมบัติภายในถ้ำโดยนำเครื่องสูบน้ำเข้าไปด้วยเพราะช่วงหนึ่งของถ้ำจะมีน้ำอยู่ภายในโดยขณะที่ทำการสูบน้ำจนเหมือนจะเจอสมบัติอะไรบางอย่างจู่ๆท่อไอเสียของเครื่องสูบน้ำดันหลุดทำให้ควันจากตัวเครื่องสูบน้ำออกมาเยอะจนไม่มีอากาศหายใจก่อนที่ทุกคนจะเสียชีวิตอยู่ภายในถ้ำ อีกทั้งยังมีชาวบ้านเคยพบเห็นกองทัพทหารญี่ปุ่นเดินเรียงแถวเข้าออกถ้ำจนกลายเป็นคนเสียสติและเสียชีวิตในเวลาต่อมาเนื่องจากชายคนดังกล่าวก็เคยเข้าไปขุดค้นหาสมบัติภายในถ้ำ นอกจากนี้ชาวบ้านยังเล่าว่าเคยเจอมากับตัวเองแล้วตอนที่ทีมนักล่าสมบัตินอกพื้นที่เข้าไปหาสมบัติภายในถ้ำลิเจียได้พบโครงกระดูกเศษกระดูกของทหารญี่ปุ่นที่เสียชีวิตอยู่ภายในถ้ำก่อนจะพากันขนกระดูกออกมากองวางไว้ที่หน้าปากถ้ำจำนวนสามถุงปุ๋ย หลังจากชาวบ้านที่ไปช่วยเก็บกระดูกตกดึกมาก็ฝันเห็นวิญญาณทหารญี่ปุ่นพูดกับตนว่าขอบคุณด้วยความตกใจจึงเตะผีแต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะเตะถูกเสาบ้าน ขุมทรัพย์ญี่ปุ่นเจอแล้วทองคำมหาศาลนี่คือพาดหัวใหญ่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยมีเนื้อหาระบุว่าได้เกิดข่าวลืออื้ออึงนักแสวงโชคทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่นแห่กันเข้าป่าขุดสมบัติพระสุรีเมืองไทยเป็นทองคำแท่งและสมบัติมีค่ามหาศาลที่ทหารญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองซุกซ่อนฝังไว้ตามเขาตามถ้ำถึงขนาดมีคนระดับนายพลสั่งปิดปากชาวบ้านไม่ให้พูด เรื่องมีอยู่ว่าป่าทั้งป่าของเมืองกาญจนบุรีกลายเป็นป่าลายแทงซุกซ่อนสมบัตินักเสี่ยงโชคชาวไทยและต่างชาติพากันระดมขุดกันอย่างมโหฬารมานับสิบสิบปีนับตั้งแต่ญี่ปุ่นแพ้สงครามฝ่ายพันธมิตรหมาดๆก็เริ่มมีการขุดหาเรื่อยมา ทั้งนี้จากการที่กองทัพญี่ปุ่นภายใต้การนำของพลตรีชิโมดาและพลตรีกาชินำทหารและเชลยมาสร้างทางรถไฟสายมรณะแต่เมื่อญี่ปุ่นแพ้สงครามก็จำเป็นต้องถอนกำลังกลับก็มีข่าวลือว่าญี่ปุ่นได้นำสมบัติที่ยึดมาได้ซุกซ่อนตามป่าเขาในพื้นที่อำเภอไทรโยคอำเภอทองผาภูมิอำเภอสังขละบุรีโดยเฉพาะทองคำแท่งที่เชื่อว่าญี่ปุ่นไม่นำกลับไปด้วย นายนิทัศน์จันสิริอายุ หกสิบเอ็ด ปีนางบุญเยี่ยมจันสิริอายุ หกสิบห้า ปีสองสามีภรรยาเจ้าของหอศิลป์และพิพิธภัณฑ์สงครามมหาเอเชียบุรพาที่เก็บสะสมอาวุธสงครามและสรรพสิ่งสมัยสงครามโลกกว่า สองพัน ชิ้นเล่าว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมัยยังหนุ่มบางคนยังเด็กได้เห็นทหารญี่ปุ่นนำสมบัติและสิ่งของมาซุกซ่อนตามถ้ำแนวรถไฟสายมรณะโดยมีทหารญี่ปุ่นเฝ้าอย่างเนืองแน่นซึ่งอ้างว่ากลัวถูกทำลายรางรถไฟ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าได้มีข้าราชการสีเขียวระดับนายพลเข้าร่วมมีบทบาทด้วย โดยเฉพาะสถานที่หนึ่งที่นายพลรายนี้ได้ให้ความสนใจคือถ้ำลิเจีย ท้องที่หมู่สี่ ตำบลปรางเพล อำเภอสังขละบุรี ซึ่งวัดอดีตพระยันตราอมโรไปบุกเบิกสร้างขึ้น ในเวลาต่อมาเขาผู้นี้ก็ปรากฏตัว ชายคนนี้คือร้อยตำรวจโทชวรินทร์ ลัทธศักดิ์สิริ โดยให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้รับคำยืนยันที่น่าเชื่อถือว่าน่าจะเป็นความจริง ซึ่งหากเป็นไปตามคำบอกเล่า ประเทศไทยจะมีงบประมาณใช้ได้อีกประมาณ ยี่สิบ ปี เพราะทราบว่ามีแก้วแหวนเงินทองมาก เท่ารถไฟหนึ่งตู้ เปิดตำนานทำไมถึงเชื่อว่ามีขุมทรัพย์ญี่ปุ่น เรื่องนี้ได้มีการเปิดเผยจากพ็อกเก็ตบุ๊กคนบ้าของแผ่นดินของร้อยตำรวจโทชวรินทร์อ้างว่าก่อนที่จะดำเนินการขุดค้นนั้น มีคณะบุคคลกลุ่มหนึ่งได้เข้ายื่นถวายฎีกาเพื่อขุดสมบัติในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากนั้นทางสำนักพระราชวังก็ได้มีหนังสือฉบับหนึ่งออกมาเพื่อให้มีการตรวจสอบว่าเหตุใดจึงมีกลุ่มคนอยากที่จะขุดค้นบริเวณนั้นและนี่คือที่มาของความมั่นใจของร้อยตำรวจโทชวรินทร์ มั่นใจหมื่นเปอร์เซ็นต์เจอสมบัติยุ่นแน่ตั้งกรรมการชุดใหญ่คุม จากนั้นร้อยตำรวจโทชวลิตซึ่งอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการได้สั่งตั้งกรรมการชุดใหญ่มาดูเรื่องนี้พร้อมกับให้สัมภาษณ์ว่าผมเชื่อมั่นหมื่นเปอร์เซ็นต์ต้องพบสมบัติเป็นทองคำแน่ๆเพราะไม่มีใครบ้าขุดดินลึกถึงหกเมตรแล้วเอาตู้รถไฟจำนวนสามตู้ใส่ก้อนหินลงไปฝังไว้ มีรายงานว่าพบรางรถไฟถูกฝังดินลึกหกเมตรใกล้โรงเรียนทองผาภูมิ ก่อนหน้ามีชาวบ้านเก็บกำไลทองได้หนึ่งวงนำไปขายได้แปดล้านบาทมาแล้ว ส่วนสมบัติดังกล่าวมีความเชื่อว่าญี่ปุ่นขนมาจากอินเดียและพม่าก่อนจะเตรียมนำขนใส่เรือกลับญี่ปุ่น สองวันผ่านทีมสำรวจลงพื้นที่สอกลายเป็นเรื่องโจ๊ก หลังจากแอคชั่นกันใหญ่โตวางแผนกันดิบดีว่าจะนำทองที่เก็บเข้าแผ่นดินแต่จากการลงพื้นที่สำรวจโดยมีทีมค้นหากว่าหนึ่งร้อยคนโดยมีแม่ชีอายุ แปดสิบสาม ปีว่ากันว่าเป็นอังสุมาลินที่เคยมีสามีเป็นทหารญี่ปุ่นพร้อมกับระบุว่าเคยเห็นตู้รถไฟสามตู้จอดอยู่มาชี้จุดแต่เมื่อค้นหากว่าครึ่งวันกลับไม่พบอะไรมีเพียงที่ดินว่างเปล่าจนนักข่าวที่มาเฝ้าทำข่าวต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่านี่อาจเป็นเรื่องโจ๊กที่อับอายทั่วโลกเพราะขนาดนักข่าวญี่ปุ่นเองยังมารอทำข่าว และแม้จะเจอเสียงจากสื่อมวลชนกดดันอย่างหนัก แต่ชวรินทร์ก็ไม่ยอมแพ้ พร้อมกับประกาศลั่นจะค้นหาจนกว่าจะพบ โดยมีลายแทงฉบับใหม่ ซึ่งนายละไมคล้อยบ้านโคก อายุ สามสิบเก้า ปี ชาวบ้านลิเจีย บอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เคยได้ยินข่าวว่ามีผู้พบที่ซ่อนสมบัติญี่ปุ่น ประกอบด้วยเพื่อนตนคนหนึ่ง จ่าสิบเอกพิษณุจำนามสกุลไม่ได้ ไปได้ลายแทงสมบัติ ซึ่งอยู่ในกระบอกอลูมิเนียม ในซอกเขาลิเจียแห่งนี้ เป็นลายแทงอยู่บนผ้ากำมะหยี่สีม่วง ระบุเส้นทางซ่อนอยู่ โดยจะต้องลงจากหน้าผาเขาลิเจีย ไปปล่องยอดบนเขา จึงได้เอาเชือกยาว แปดสิบ วาไต่ลงไปจนถึงด้านล่าง ข้างในเป็นลักษณะห้องโถง มีตู้รถไฟหนึ่งตู้ พร้อมรถจิ๊บยี่ห้อแม็กอาเธอร์สามคัน นอกจากนี้ยังพบลังโลหะ ลังไม้ ซึ่งคาดว่าเก็บของมีค่า แต่ก็ไม่สามารถเอารถเอาอะไรออกมาได้ เพราะเข้าไปหกโมงเย็น กว่าจะหาทางออกมาได้ หกโมงเช้าของอีกวัน โดยได้เดินทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่ง ชาวบ้านในพื้นที่กล่าวอ้าง สิบกว่าวันผ่านแพร่ข่าวอ้างเจอสมบัติ ชาวบ้านเฮโลลงพื้นที่ จากการเดินหน้าขุดที่บริเวณถ้ำลิเจียกว่า สิบ จุด และจุดอื่นๆอีกกว่า ห้าสิบ จุด มีกระแสข่าวว่าทีมขุดได้พบสมบัติแล้ว อ้างเป็นเพชรเม็ดเป้ง ทองคำมูลค่ามหาศาล โดยทมมีสิริ เจ้าของบริษัทเอกชนที่ได้เข้าไปขุด ได้นัดแนะสื่อว่าจะเปิดถ้ำพิสูจน์ในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ข่าวดังกล่าวทำให้ชาวบ้านบุกรุกพื้นที่จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่จับตัวไปหลายคน แต่ก่อนจะถึงวันเปิดถ้ำ นายโอโตบิ โอตานิ อายุ เจ็ดสิบ ปี อดีตหมอทหารของญี่ปุ่นที่ประจำการที่ประเทศพม่า ได้แต่งงานสร้างครอบครัวในเมืองไทย ได้กล่าวกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เมื่อวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ระบุว่าขณะที่เป็นพลรถไฟได้ถูกส่งไปประจำการที่ประเทศพม่า ใกล้ชายแดนไทย และรางรถไฟที่ต่อเข้าประเทศพม่านั้นถูกไฟไหม้เสียหาย จึงไม่มีทหารญี่ปุ่นขนทองจากพม่า ถ้าจะขนทองมาจากสิงคโปร์หรือมาเลเซียก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะสภาพขณะนั้นมีสภาพแย่มาก เรื่องนี้มีคนมาพูดกับผมว่าอาจจะมีทอง แต่ผมเชื่อว่าไม่มี เรื่องโบกี้ตู้รถไฟจะซุกทองคำนั้นคงเป็นไปไม่ได้ เพราะรถไฟถูกบอมจนเสียหายหมด อาจมีซุกซ่อนหัวรถจักรไว้บ้าง ตอนกลางวัน เพื่อนำมาวิ่งตอนกลางคืน อาจจะมีหัวรถจักรซุกซ่อนบ้าง แต่เชื่อว่าไม่มีสมบัติ นายทหารญี่ปุ่นที่เคยผ่านสงครามมหาเอเชียบูรพากล่าว แห้วสนิท สมบัติ บูชิโด เปิดกรุไม่ได้ พาไปดูถ้ำกับธารน้ำ เมื่อถึงวันที่สัญญาจะเปิดกรุ ผลปรากฏว่าบริษัทเอกชนที่เข้าไปขุดไม่สามารถเปิดกรุสมบัติตามที่คุยได้ โดยอ้างขึ้นมาว่าเขาลิเจียอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ ต้องทำเรื่องขออนุญาตกเกษตร ต้องทำหนังสือขอ ขณะที่นายทมหัวหน้านักล่าสมบัติได้พาสื่อมวลชนไปดูสองจุด จุดแรกเป็นถ้ำ อ้างว่าเป็นสถานที่หลอมทอง แต่ที่พบเพียงจานชาม ไม่มีแม้แต่เศษทอง อีกแห่งเป็นธารน้ำ บอกว่าเจอของเก่าหลายชิ้น จนสื่อมวลชนตั้งข้อสังเกตว่าปั้นน้ำเป็นตัว ผมรู้สึกมึนงงกับพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ เคยประกาศว่าจะเปิดขุมทรัพย์หลายครั้ง แต่ก็ไม่ทำเสียทีต่อไปจะไม่ยุ่งกับคนกลุ่มนี้อีกแล้ว โกโบริน กล่าวในวันที่ล้มเหลว ในเดือนกุมภาพันธ์นายทมก็ถูกตำรวจจับในคดีเช็ค โดยศาลพิพากษาให้จำคุก แปด เดือน หลังจากจ่ายเช็คเด้งจำนวนเงิน สอง ล้าน จากนั้นได้หลบหนีความผิด เรื่องเล่าชาวบ้านญี่ปุ่นแอบขนกลับเปิดธุรกิจหน่อไม้ปี๊บบังหน้า มีอีกหนึ่งเรื่องเล่าจากชาวบ้านว่าเหตุใดถ้ำลิเจียถึงไร้ขุมทรัพย์ มีชาวบ้านได้เล่าว่าก่อนหน้านั้นจู่ๆมีนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นมาเปิดธุรกิจหน่อไม้ปี๊บ แต่ชาวบ้านแถวนั้นกลับไม่เคยเห็นว่าในปี๊บดังกล่าวได้บรรจุสิ่งใดในการส่งออก จึงได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าสาเหตุที่ไม่ค้นพบเพราะถูกขนใส่ปี๊บกลับไปแล้ว วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ร้อยตำรวจโทชวรินทร์ ลัทธิศักดิ์สิริ ยืนยันที่จะยื่นหนังสือถึงกรมป่าไม้เพื่อขอเข้าขุดทอง และไม่มีใครมาห้ามตนได้ นายปลอดประสบสุรัตวดี อธิบดีกรมป่าไม้ จะอนุญาตหรือไม่ก็ตาม แต่ตนมีสิทธิ์ที่จะทำ และการที่นายปลอดประสบระบุว่าเคยให้กรมทรัพยากรธรณีสำรวจแล้วไม่พบว่ามีทองฝังอยู่ใต้ดิน ก็เป็นเรื่องของเขา แต่ตนเชื่อว่ามี สิ่งที่ตนขออนุญาตคือต้องการให้เอาเครื่องจักรเข้าไปทำงาน ขณะขุดทองตายคาถ้ำหกศพ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คณะขุดทองซึ่งเป็นชาวบ้านในอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี บุกเข้าไปสำรวจภายในถ้ำ นำเครื่องสูบน้ำและอุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าเข้าไปติดตั้งและเดินเครื่องเพื่อระบายน้ำออกจากถ้ำ แต่ปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาผลาญเชื้อเพลิง ทำให้เกิดอากาศเป็นพิษ และปริมาณออกซิเจนลดลงอย่างรวดเร็วนายสัญชัยหนึ่งในคณะขุดทองตัดสินใจเรียกให้คณะขุดทองทั้งหมดกลับขึ้นมาที่ปากถ้ำ แต่ไม่มีใครสนใจ นายสัญชัยจึงหนีกลับออกมาเพียงลำพัง ส่วนคนอื่นกลับหายเงียบไป กระทั่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานายโตมี พรานนำทางก็คลานออกมาถึงปากถ้ำในสภาพหมดเรี่ยวแรง ใบหน้าขาวซีด นายสัญชัยช่วยปฐมพยาบาล จนพอให้การได้ว่า คณะขุดทองอีกห้าคน เสียชีวิตอยู่ภายในถ้ำ เนื่องจากขาดอากาศหายใจ จากนั้นก็เป็นลมหมดสติ จึงนำตัวนายโตมีส่งโรงพยาบาลสังขละบุรี แต่มาเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล ต่อมากรมป่าไม้ยอมให้ชวรินทร์ขุดหาสมบัติ สามสิบ วัน วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ร้อยตำรวจโทชวรินทร์และคณะได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้ให้ขุดหาสมบัติ โดยทำพิธีบวงสรวงเซ่นไหว้ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา และวิญญาณทหารญี่ปุ่น บริเวณหน้าถ้ำเขาลิเจีย นายชัยยันศรีจันทร์พราหมณ์ที่ทำพิธีกล่าวว่าจากการนั่งทางในเห็นมีทหารญี่ปุ่นเสียชีวิตอยู่ในถ้ำมากมายและเห็นมีทองรางๆ ร้อยตำรวจโทชวรินทร์กล่าวว่าการขุดหาสมบัติครั้งนี้ได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้แล้วใช้ทุนตัวเองประมาณ ห้าถึงหก ล้านกำหนดให้เสร็จภายใน สามสิบ วันแต่ถ้าไม่พบทรัพย์สินจะเลิกค้นหาเด็ดขาด ต่อมาวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ร้อยตำรวจโทชวรินทร์ ลัทธิศักดิ์สิริ สวราชบุรี แถลงข่าว ตนและคณะสำรวจได้ขุดพบสมบัติถ้ำลิเจีย จำนวนมหาศาล มีทั้งกระดูก ของใช้โบราณ เพชรและทอง ซึ่งในเบื้องต้นพบเป็นทอง สองพันห้าร้อย เมตริกตัน แต่เชื่อว่ามีมากกว่านี้ ทองทั้งหมดถูกบรรจุไว้ในหีบ และขุมทรัพย์ที่พบทั้งหมดคาดว่าเป็นทองเก่าตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นสมบัติก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่างแถลงข่าว ผู้สื่อข่าวขอให้นำสมบัติบางส่วนมาโชว์เป็นตัวอย่าง แต่ร้อยตำรวจโทชวรินทร์ปฏิเสธ อ้างว่าได้ส่งไปพิสูจน์ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแล้ว และในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน จะพาคณะผู้สื่อข่าวเข้าพิสูจน์ขุมทรัพย์ในถ้ำลิเจียให้เห็นกับตา ชาวบ้านที่อ้างตัวเป็นคณะผู้ร่วมค้นหากล่าวว่าการขุดพบครั้งนี้ประกอบด้วยเครื่องบินเก่า ทองคำขนาดโตเท่าบาทพระ ห้าร้อย ลูก ธนบัตรดอลลาร์ และเงินจ๊าดของพม่า สองโบกี้รถไฟ รวมทั้งไมโครฟิล์มที่สามารถระบุแหล่งซ่อนสมบัติในจังหวัดกาญจนบุรีอีกกว่าสิบแห่ง ซึ่งมีทั้งเพชรและทองหลายกระสอบ โดยในขณะนั้นพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางไปยังถ้ำลิเจียเพื่อเยี่ยมร้อยตำรวจโทชวรินทร์ได้แสดงความชื่นชมกับความตั้งใจจริงที่ทำงานเพื่อชาติจนสำเร็จ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งที่ร้อยตำรวจโทชวรินทร์นำมาให้ดูเป็นหลักฐานในการขุดมีมูลค่ามหาศาลแต่ยังไม่ขอเปิดเผย วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้ให้สัมภาษณ์ว่าร้อยตำรวจโทชวรินทร์เล่าให้ฟังว่าขณะนี้พบหีบหนึ่งใบที่มีความสมบูรณ์ในตัวเองหลายอย่าง สิ่งที่อยู่ในหีบและอะไรอีกหลายอย่าง แต่ได้ดูเพียงภาพถ่าย และถ้าเป็นของจริงจะมีค่ามากมายมหาศาล มีเหรียญทองที่เป็นต้นกำเนิดจากสหรัฐส่วนหนึ่ง ซึ่งร้อยตำรวจโทชวรินทร์บอกว่าได้เก็บไว้ในที่ปลอดภัย ต่อมาวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ร้อยตำรวจโทชวรินทร์เปิดเผยว่าสมบัติที่พบมี สิบสาม รายการ อาทิ พันธบัตรรัฐบาล กระทรวงการคลัง สหรัฐรับประกัน ที่มีมูลค่าใบละ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ จำนวน สองร้อยห้าสิบ ใบ เหรียญทอง ทองคำ สองพันห้าร้อย ตัน และอีกมากมาย สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เว็บไซต์กระทรวงการคลังสหรัฐออกมาเตือนว่าพันธบัตรของสหรัฐมักถูกผู้แสวงหาผลประโยชน์ทำปลอมขึ้นแล้วนำไปหลอกขายอย่างประเทศต่างๆจำนวนมาก โดยเฉพาะกลุ่มประเทศยากจนหรือกลุ่มประเทศที่สาม ต่อมาวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ร้อยตำรวจโทชวรินทร์แถลงข่าวพร้อมสำเนาสีของธนบัตรจำนวน สองจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ พร้อมด้วยรายการทรัพย์สินประกอบทั้ง สิบสาม รายการ และได้ออกมากล่าวเรื่องธนบัตรปลอมว่าตนเองไม่ได้บอกว่าเป็นของจริง แต่ยืนยันได้อย่างเดียวว่าไม่ได้เป็นคนทำขึ้น และไม่เชื่อว่ามันปลอม แต่ก็ไม่ได้เชื่อว่าจริง ตนขออนุญาตที่จะรับผิดชอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่เพียงผู้เดียว สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามเป็นผู้ดำเนินการออกหมายจับคดีธนบัตรปลอม พบว่ามีนักธุรกิจชาวต่างชาติหนึ่งคนนำพันธบัตรปลอมทั้งหมดเข้ามาในประเทศไทย สำหรับร้อยตำรวจโทชวลิต เชื่อว่าไม่น่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการต้มตุ๋นดังกล่าวโดยตรง แต่อาจจะเป็นผู้ถูกหลอกมาอีกต่อหนึ่ง รัฐมนตรีช่วยคลังแถลงข่าวว่ากระทรวงการคลังไม่มีความจำเป็นต้องส่งเรื่องธนบัตรที่พบในถ้ำลิเจียไปหารือกับทางการสหรัฐอย่างเป็นทางการ เพราะรัฐบาลสหรัฐไม่เคยออกพันธบัตรในลักษณะนี้มาก่อน และกระทรวงการคลังของไทยก็รู้ว่าเป็นของปลอม จึงไม่จำเป็นต้องแสดงอะไรออกมาให้ชาวโลกเขารู้ว่าเราไม่ฉลาด ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นายปลอดประสบสุรัตวดี อธิบดีกรมป่าไม้ ให้สัมภาษณ์กรณีผลการสำรวจทางดาวเทียมที่บริเวณถ้ำลิเจีย ไม่พบหีบสมบัติภายในถ้ำ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ร้อยตำรวจโทชวรินทร์เข้าพบนายปลอดประสบสุรัตวดี อธิบดีกรมป่าไม้ ขออนุญาตขุดสมบัติที่ถ้ำลิเจีย แต่นายปลอดประสบไม่อนุญาต